ถอดร้านปลอมออกอ่ะ ฮะ
พูดเลยพูดเลย พูดเลย
เอาดิ ฮะ อ้าวพูดแล้วไงเนี่ย กูเอาใหม่ไตเติ้ลใหม่ ชิบหายแล้วกูจะพูดชัดได้ยังไงอ่ะฟันปลอมออกแล้ว จนแต่ตัวแต่อย่าจนน้ำใจ ไอ้คนดีมันชอบแก้ไขคนจังไรมันชอบแก้ตัว คนชั่วเนี่ยมันชอบทำลายไอ้คนมักง่ายเนี่ยมันชอบทิ้งไอ้คนจริงเนี่ยมันชอบทำไอ้คนระยำมันชอบติ ไอ้คนลิมันชอบเลยคนเฉยๆมันชอบแชร์ ไอ้คนแก่มันชอบ หีหีหมอยหมอย